เห็นหน้าหน้าเืซอกก็ไ่ได้เห็นก็ว่าตัวใหญ่น่ะด้ปืนเจ้าเป็นงาไหม่ไม่ให้ยัยันรูนะไม่ให้ยนใกล้ทานเวรย่งไรนี่นะลองครบเอาก่อนลองครบนะอืม ถ่าทายสบายดีเด้อพี่น้องบรรยากาศยามเล่นพี่น้องเลยเมื่อนี้กับบอลตากเปลี่ยมบรรยากาศเมื่อนี้บอลตากจะขิ้เขาป่าเด้วยขเขาป่าไปกับทีมงานเฮาห่าหกคนพี่น้องเมื่อนี้พี่น้องแต่เมอนี้บอลตากสีไปเอาปลาก่อนพี่น้องบรรยากาศยามแดงพี่นงเลยศาสตร์เชดีมาร์ดุบอพี่น้องเป็นเก็ไปตามเพึ่นกันเมื่อนี้บอลตาเดินทางมาไกลเลยพี่น้องเลยประมาณหกจุดสิบกิโลละพี่น้องเดินทางเพราะว่าบอลตากอ่ะมา ไปแต่บ้านกับประมาณเจ็ดโมงเช้าจนหอนจนหอนนี่กับห้าโมงแหลพี่น้องว่าบอนตากับชีอองปลาจนนี้ก่อนบอนต้าเห็นปลาหลายพี่น้องชุดนี้พี่น้อยเนี่มาหลายคนกับทุนงานเฮาได้ทุนงานเฮาอยุทถึงพี่น้องว่าบอนตากับชิตาทุนงานก่อนพี่น้องว่าเฮาเสียอองปลาจุดนี้เลยทุนงานเฮาอยุทธึงถงกับลายคนพี่น้องอันนี้ก็ธรรมศาสตร์เคล็ดนี้โอ้พี่น้องสุดยอดหลายเลย เห็นบอกธรรมชาติคขึนี่พี่น้องมันเป็นภูผาปลาดองดองุดมสมบูรณ์อันนี้จะเป็นน้ำตกตาได้ไหมโอ้ธรรมาชาติสุดยอดเลยพี่น้องเห็นได้ใส่รองจุดน,นี้บ่เองสงไปเพราะว่าเฮามากอะค้ำเลยเนาะฮอนี้เน,น,นะาะหามองแรงแรงอาหารมื้อนี้ยก็ได้กินหยังนนเนาะได้กิน, <laughs> นกินเจลมีได้กินแจลเห็นได้กับไปเบินน้ำกันรุ่นน้ำกันเนาะจุดนี้เนาะ่าสิได้มาหรือบ่เฮาก็สิใส่หม่องจุดนี้พี่น้อง ไอทานกำลังลุกใส่หมองอยู่ปลาปลาจุดนี้ละลายบอกจะไปเอาบ่ไลยอยู่บ่ตอนนี้บ่บ่ตากระชิจับมองส่วนในพันเพื่อนกะชิใส่หมองนี่บ่กะสิได้หรือบ่เพิ่อนปลาจุดนี้เออเออเร็วๆพกกิ่นเลยนี่เร็วๆพกกิ่น เย่น่เก่งๆน่เถงานเห่ามาหลายพี่น้องผู้อยู่ทางเทิงคุณโตนเลยโตนเลยโตนมาเลยโตนมาได้โอ้พี่น้องเอเถื่งานเห่าผู้พี่น้องอยู่เทิงฝาคุณนส่วนเห่ากันในพานกัสีไสมองพี่น้องเห็นบอกครั้งแรกเลยที่เดินทางฮับส้มเปีียมบรรยากาศพี่น้องลังจากที่เดิน เขดสุนบทบดุมนีกะสิเขาป่าหาอยู่หากินได้เดินฮับสมเที่ยวธรรมาศาสตร์พี่น้องมืยโนีเฮามาละลายคนุนพี่น้องเพราะว่ายังมาทานกินเขาได้เฮาต้องใส่หม้อก่อนเที่ยวธรรมาศาสตร์ป่าแค่นี้มันมันจะลายเด้พี่น้องเพราะว่าละลายคนกับบริไปห้าจุดนี้ส่วนแต่บ่าวันตามาครั้งแรกกับกับทีมง,งานพี่น้องเลยสี่หาก,กินได้บ่อาการชิ่งกันเพิ่มเลย ฉังกันทั้งจวดเอ่อหยันฮึ่โอ้แนวบึงทางในกะมันจะเป็นสันมดพี่น้องเลยโอ้ปลาเคนี้มันลายเลยครับผมแสดงว่าเคนี้กะบุมมีไผไปเอาป่าเนาะโอ้เห็นบ่กเจ้าชายยุนีนะหมอกนี่นะโอ้ยังมาเนบหอดนี่ ไปในพานห้าอีกพี่นอเลยห้าได้มันลดป่านี่น่ะตัวหนึ่งนลยเออมาโอ้สองเต็มกินดิบได้ป่โอ้ได้เลยได้หางกบโอ้ปลายัางกินดิบได้สองตัวแล้วี่นอง่าเนะ มันทึกอีดตัวนี้คือลองหอยกระไลบุบนี่นี่ทึกแล้วทึกแล้วนี่บ่๊ทึกแล้วออกเลยอโอ้ปลากรงปลากระ,กระกม,มีมันมีปลาหลายเนาะปลาเพียก็มีบอกก่อยู่นี่บ่มีนะเอาปลาเาพรตัวนี้เฮากะ สีปรสัยอีกจุดจุดที่สองพี่น้องเฮากะหาป่าบริการยังมาแรงหลัง,ลงจากมาเติาบานพี่น้องตอนนี้บ้องตากรสิไปนําในผานก่อนเพราะว่าในผานเพิ่นกะกำลังสิใสมองเลยหลังจากมื่ออื่นเฮากะใสมองแล้วมื่ออื่นเแ้าเฮากะสิเลาะพุ่นหลับพี่น้องทางพุ่นเด้เฮา,าสิเลาะสิเลาะดักหิงพี่น้องกะสิได้บ่หรือบอกว่าเพราะว่าช่วงนี้กะกกมังไหล้ล้าเลยเป็นหมากพี่น่อย โอ้เดินทางหับสมผาบบรรยากาศกระมวลลายพี่นอ้องให้ดนแดดบนตากับบได้เขาป่าพี่นอ้องธรรมศาสตร์ชุดยอดเลยพี่นอ้องเคล็ดนี่ บอแมนมังไห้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 ชุกว้มังไห้ชุกลายเด้อตอนนี้ก็หอดบ้างที่สองแล้วหอดกระสีบส๊วย I don't know. าตามาตาดูว่ามันมันนีตัวนนไปอีกป่าพี้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาได้เจอหยังมื้อนี้นะเฮาได้เจอหยังมื้อนี้เออุดนี้ใส่ว่าบอนบอนลิงูนะเฮือนลงบุ่ดนี้บ่มันมันมีแต่เฮือนลงอ๋อสมัยสมัยแต่โบราณเออโอ้พี่น้องครั้งแรกเลยเนาะที่ได้เห็นเนาะ เบิ่งพี่น้องโอ้พี่น้อยไยจุดนเาลงบ่ได้ได้แต่เฮาปากเสียงแห่งบ่ไดดพี่น้องเพราะว่าเบิ่งจุดนั้นนะพี่น้องเห็นบอกโ่จุดนั้นก็จะเป็นโฮที่ทำแบบเิ่งมากไปนอนเด้เวลาตอนเรงนี่เรงกัสิมาวัดเร่งวัดงว่าจุดนี้บอกโอ้วัดเิ่งสมัยแบบโบราณพี่น้อยเขียนบอกบ่อใดกับเขาบ่ได้จุดนี้พี่น้อยเพราะว่าาไปใกล้ๆกับบ่ได้เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่ฝั่งนี้ได้แต่ว่าจุดนี้มันคนตายตัวนึง เลยมามาลองเอาจุดนี้นะเอออโ้แต่โบราณแต่โบราณโอ้พี่น้องแปลกเลยเนาะครั้งแรกเลยที่ได้เห็นพี่น้องเบบทำเลิงก็คือวัดเลิงก็ว่าทางทางเลิงลิงไปมันงานเป็นหอยเลยเนาะหอยหอยเลิงไปเบิ่งพี่น้องอุ้ยพี่น้องคั ลคลีนนี่คลีนนี่มั้งบ่เป็นแต่ยางเลยพี่น้องเคล็ดนี่พี่น้อง ลลกล้าหลอกเลยทั้งกล้ากับรวนกล้าหลอกเสดาเทเน,น่โม่เป่าธรรมศาสตร์มิติปาจา์บ่ ีไล,ลายอยู่ได้พี่นุ๊กขโมนไล,ลยพี่นุ๊กไอเดินทางแบบเที่ยวธรรมศาสาตร์วันนี้กัได้ปลาพี่น้องเพราะว่าเฮากะสายมองแบบมันเป็นหวยน,น,น้อยแต่ปลาหลายเขตนี้พี่น้องเห็นบอกธรรมศาสตร์เขตนี้อุดมสมบูรณ์ดูพี่น้องวันนี้เถอะอได้ลายไูไลายอยู่พี่นุ๊นตกตาเองบ่ เอาเอกเอาเองพี่น้องมาอ,าอยู่ đây พี่นอ้อ,องเลยเถอะกินเลยพี่น้องอุดมสุบูลโยคเคนี่พี่น้องเลยปรบาบาบอมตากาั้งแรกที่ได้เที่ยวแบบฮับชม,มธรรมศาสตร์พราะว่าเมื่อนี้บอมตากาดิเปลี่ยนบรรยากาศเลยก็เลยฮับเที่ยวชม,มธรรมศาสตร์กับทีมงานเฮาเมื่อนี้มาหลายคนพี่น้องอีกครรั้งแแกนนีี่หละะะเเทยวา เพระาะว่าแต่ละเทือกกับไปเที่ยวชนบทตลอดเด้อีกอีกประมาณยังสามมือบวมตากัดสิกับเตนีพี่น้องเพราะว่าเขาก็เดินทางข้าเที่ยวชนบทเขตชนเผ่าตะเวยคนหลับพี่น้องไงตอนนี้กาในฟานการซีไซม์องพี่น้องสิเอาปลาเด้ปลาถลกหลายพี่น้องโอ้เกือบบุได้เกือบบุได้ปลาต้องมอนี่เนาะเกือบบุได้กินเขาพี่น้องเลยอดเขาเมื่อมือเมื่อนี้ไปชนหอดนี้พี่น้องกกนนชนคับช,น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 ,ชนขับก็เลิงตัวใหญ่ๆเนาะเจอเจออยู่หันเนาะ เป็นเฮือนลิงบ่อยู่หันบ่บเป็นวัดลิงบ่กโอ้สมัยแต่บโบราณโพี่น้องคันพลุนกนี่คือสีลายบ่กอือบ่จุดนี้เลายอโอ้พี่น้องเลยคันพลุนกนี่กับคอมตางกับสีได้เก็บกลื่อยพี่น้องมาเขตนี่อันนี้กระต่าเลยปลาลายพี่น้องลายยูมอนี่พี่น้องอยากถือเลย Ồ, oh, lại tớp nó Lại vô, lại vô phía đâu này Tak sih ลเคนอไล่ลเลยพี่น้อง มานอยู่ใดพี่น้องเอ้นี่หอบแรงเอาแล้วมานมันมันมันมีแต่ปลาใหญ่ๆเลยเนาะมันรู้มื่อนี้พี่น้องพอได้เต็มดียวก็ได้เลยเนาะก็ได้กินพอได้กินแล้ก็ห้าแรงเลยพี่น้องได้กลับเลยเนาะนกลับแต่หาโมคูก่อนเอาพี่น้องมื่อนี้เราก็ทากมาที่บ้านพี่น้องก็เลยโบได้กินเขามาที่เสานี่ ตอนนี้กะหอดชุดนี้กะห้ามมรงแรงพี่น้องตอนนี้เฮาการกลับในผ่านกลับไปใส่หมอกบริการโรงแรงกลับบ้านยันเลยพี่น้องเห็นบ่กเต็มเดียวได้ปลาเต็มท้องเลยพี่น้องเดี๋ยวให้สกัดเลยฮู้อ่างมันได้หรือมูนเห็นหน้าหน้ากัเลือกซอกเลยก็ไม่เพิ่งเห็นก็มาตัวใหญ่น่ะด้วยปืนเจ้าเป็นงาใหม่ ไปไม่ให้ยัง่ายนารู้นะไม่นใกล้ทางเวรู้านะไปเนะาง่งนก็ขอเห็ดบัก็เห็ดน้ปนนะไม่ตัวใหญ่แล้วบาทเนี่ซองนี่ขมูดเห็ดนี่บ่เห็ดเห็ดตัวน้อยบาทเนี่อยกระยาบาแแ้วนำเนาะออกลุตัวน้อยนี่นะตกลงมาปิดลุ่มาขมูดเล่เ็กระพท่ันลุ่เลยนะเล่ไปเลยลุ่อ่อ่ไป้อ ตัวใหญ่กะตันอ่านแล้วถูแจ็คขัางใดทั้งยาอะไรกับลมเหมืนกนเลี้ยวเแม่ลมหนึ่งทำมาทันแจ็คข้งนไปเลยก้ใกล้สลังักร้ยใกล้ังทึงแล้วัก้นไปแล้วไม่หัวเออนกนะนอกทุบญ่นกนกแปงนั่นเลยได้ โอันจืมันคือปตายป่องยิงมันจะประมาปรเมื่อคมันมืดอาเงี้มไหลรอน่ยแล้วมันจะมันดูดจกหรือกปักอะไนั่นยิ่งไงเลยตอนนี้แม่เอากะซิ็ดกินข้าวขึ้นนำก่อนเพราะว่าขากะมาตอนแรกพี่น้องมื่อกี้มาผสมควรดูพี่น้องมื่อกี้ไปใส่หม้อกับมานไปยิงนกกับมัน่นาง จะได้กับบัมตากาสิปิดไวทนิกรพี่น้องเอากาสีกินก่อนพี่น้องคินีอจเวทนิกรพี่น้องคิปหน้าบกกันใหมพี่น้องนขอกับเขาวาสบายดีพี่น้องมามามาเบ่งให้้บอกเออเบ่งเอาเนาะเอาไปโจตัวลงบุดอกบุมดอกยุบไปหันกยุบไปหัน้มันอันน้นอนนั้นหไปคุไตามมันหุไปมาม่ะม